Sony Xperia ห้า Mark ทู เรือธงไซส์มินิจาก Sony จ่อเปิดตัวในประเทศไทย หลังมีรายชื่อผ่านการรับรองจากหน่วยงาน กสทช HUAWEI วาย เจ็ด เอ โทรศัพท์มือถือขนาดหน้าจอใหญ่ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว Full เอช ดี Plus พร้อมกล้องหลัง สี่ ตัว สี่สิบแปด ล้านพิกเซล แบตเตอรี่อึดสุดๆที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์และการชาร์จที่เร็วถึง ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ POPOB Channel IT นะครับ มาพบกับการอัปเดตข่าวสารแบบนี้ในทุกๆวัน ในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบ นาทีในข่าวสารดีๆ ทาง ไอ ที ครับ ก่อนไปรับชมข่าวสาร ฝากเพื่อนกดถูกใจกด Subscribe ช่องของเราด้วย เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่เราอัปเดตแบบนี้ในทุกๆวันครับ มาที่ข่าวแรกดีกว่า Sony Xperia ห้า Mark ทู โทรศัพท์มือถือเรือธงไซส์มินิรุ่นล่าสุดจาก Sony จัดเต็มนะครับ ด้านของความบันเทิงทั้งภาพถ่ายและเสียง ด้วยหน้าจอที่เป็น Cinema Wide โอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดหนึ่ง นิ้ว Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ลำโพงสเตอริโอคู่หน้า ผสานกับเทคโนโลยี Res Ultimate และรองรับ สามร้อยหกสิบ Reality Audio ขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Snapdragon แปดหกห้า ตัวแรง อีกทั้งยังมีกล้องหลัง สาม ตัวเป็นแบบเลนส์ไซส์จอเดินทางมาเปิดตัวในประเทศไทยอย่างเป็นทางการหลังพบว่ามีรายงานผ่านการรับรองจากหน่วยงาน กสทช เป็นที่เรียบร้อยแล้ว Sony ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของหน้าจอ Cinema Wide สัดส่วน ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า เอาไว้ในตัว Sony รุ่นใหม่อย่าง Xperia ห้า Mark ทู ซึ่งมีขนาดหน้าจอที่ หกจุดหนึ่ง นิ้ว อาจจะดูเหมือนว่าจะเยอะนะครับ แต่วัดความยาวในแนวทะแยงแล้วเนี่ย ก็รู้สึกว่าหน้าจอเล็กอะกระทัดรัด เพราะจอมีสัดส่วนที่ยาวเป็นพิเศษ ตัวเครื่องจึงมีความแคบอยู่พอสมควรนะครับ จับถนัดมืออยู่ แถมในส่วนของหน้าจอก็จะมีการแสดงผลที่ดูจี๊ดจ๊าดโดนใจหลายคนนะครับ ด้วย Panel โอ แอล อี ดี ที่รองรับการแสดง เอช ดี อาร์ และมีค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ กล้องของ Sony Xperia ห้า Mark ทู มีจำนวนถึง สาม ตัวด้วยกันในกล้องหลัง เลนส์หลัก กล้อง Ultra Wide และกล้อง Telephoto ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ ก็จะมีความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล เท่ากันทั้ง สาม เลนส์ปิดทับด้วยเลนส์ไซส์คุณภาพสูงที่มีฟีเจอร์การถ่ายภาพที่เด็ดนะครับ อย่าง อาร์ เอ เอฟ ระบบโฟกัสดวงตา และรองรับทั้งคนและสัตว์ด้วย สามารถรัวชัตเตอร์ได้แบบ Bird Shot โดยที่ทั้ง เอ เอ อี แล้วก็ เอ เอฟ ยังคงทำงานอย่างต่อเนื่องได้ถึง ยี่สิบ เอฟ พี เอส ยิ่งไปกว่านั้น Xperia ห้า Mark ทู ยังเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นแรกของโลกที่สามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูง โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส ในโหมด เอช ดี อาร์ ได้ด้วย Xperia ห้า Mark ทู มาพร้อมกับลำโพงคู่ที่เรียกว่า Front Facing เสริมอรรถรสในการฟังเพลงดูหนังได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว ยังมีระบบเสียงที่ใกล้เคียงกับธรรมชาติหรือที่เรียกว่า Hi-Res แบบ Real Time นอกจากนี้ Xperia ห้า Mark ทู ยังรองรับเสียง ฟอร์แมตใหม่ของ Sony อย่าง สามร้อยหกสิบ Reality Audio ซึ่งเป็นการจำลองเสียงให้ดูรูปแบบ Surround สามร้อยหกสิบ องศา ได้ให้ความแปลกใหม่ในอีกแบบหนึ่งนะครับ สำหรับการประมวลผลมาพร้อมกับ Snapdragon แปดหกห้า ชิปเซตระดับเรือธงของ Qualcomm พ่วงกับ แรม แปด กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เพิ่มเมมได้ หนึ่ง เทราไบต์ ส่วนแบตเตอรี่ สี่พัน มิลลิแอมป์ชาร์จแบตเตอรี่ด้วย ยู เอส บี พี ดี นะครับ ชาร์จที่ ศูนย์ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาเพียงแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้น ในเรื่องของกล้องหน้าให้ความละเอียด แปด ล้านพิกเซลครับ ต้องบอกเลยว่า Sony Xperia ห้า Mark ทู จัดเป็นโทรศัพท์มือถือระดับ High-End ที่น่าสนใจมากๆ เพราะครบเครื่องในเรื่องของการถ่ายภาพดูหนังฟังเพลงได้ด้วยครบจริงๆเลยราคาเปิดตัวในต่างประเทศอยู่ราว สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สำหรับราคาวางในไทยเนี่ยต้องมารอรุ้นกันอีกทีว่าประมาณเท่าไหร่นะ เขามีจำหน่ายอยู่ประมาณ สี่ สีครับ ได้แก่สีชมพู สีน้ำเงิน สีเทา แล้วก็สีดำ ไว้เปิดตัวในไทยเมื่อไหร่เรามาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถัดมาที่ข่าวที่ สอง ครับ มาพูดถึงโทรศัพท์มือถือจากค่ายหัวเว่ยในตระกูล Y Series กันบ้างนะครับ ซึ่งโทรศัพท์มือถือตระกูลนี้ก็มีหลายรุ่นไม่ว่าจะเป็น Huawei วาย เจ็ด วาย เจ็ด พี วาย แปด พี ล่าสุดก็คือ วาย เจ็ด เอ ครับ เรียกได้ว่าจัดโทรศัพท์มือถือสเปคคุ้มมาอีกหนึ่งรุ่นแล้ว หน้าจอความละเอียด Full เอช ดี Plus ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้วใหญ่กำลังดี กล้องหลัง สี่ ตัวความละเอียดหลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล แบตเตอรี่อึดนะครับที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์เรียกได้ว่าสเปคการใช้งานทั่วไปเนี่ยสบายๆเลยทีเดียวหน้าจอใหญ่สะใจนะครับ เป็น ที เอฟ ที แอล ซี ดี Full เอช ดี Plus มาพร้อมกับการเจาะรูวางกล้องไว้บนหน้าจอครับ ที่เรียกว่า Punch Hole Display สัดส่วนการแสดงผลของตัวหน้าจอต่อตัวเครื่องอยู่ที่ เก้าสิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ กล้องหลัง สี่ ตัวครับ มาพร้อมกับ เอ ไอ Quad Camera เลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล Ultra Wide แปด ล้านถ่ายภาพมุมกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา มาโคร สอง ล้าน จับวัดระยะลึกตื้น สอง ล้านพิกเซล และยังมีเทคโนโลยี เอ ไอ เข้ามาประมวลผลด้วยนะครับ ถ่ายภาพนี้ที่แสงน้อยได้อย่างดี เพราะว่ามีโหมด Super Night Shot มาให้จะเก็บภาพแบบครบๆ ด้วยเลนส์ Ultra Wide ที่มีมุมกว้างถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้านข้างของตัวเครื่อง แบตเตอรี่ใหญ่มากนะครับ ห้าพัน มิลลิแอมป์เคลมว่าใช้งาน สี่จี ได้ต่อเนื่องถึง สามสิบแปดจุดสอง ชั่วโมงเลยทีเดียว วิดีโอคอลออนไลน์ สิบหกจุดหก ชั่วโมง เล่นเน็ตต่างๆ ต่อเนื่องได้ถึง สิบสอง ชั่วโมงครับ ถ้าแบตเตอรี่กลับก็เร็วนะครับ ด้วยเทคโนโลยีการชาร์จที่ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ Super Charge ของ หัวเว่ยชาร์จ สิบ นาทีดูวิดีโอได้ถึง สอง ชั่วโมง ตัวนี้มาพร้อมกับชิปเซ็ต Kirin เจ็ดหนึ่งศูนย์ เอ ครับ ซี พี ยู Mali จี ห้าหนึ่ง เอ็ม พี สี่ แรม สี่ กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับ เพิ่มเมมได้ ห้าร้อยสิบสอง กิก กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซล ใครที่กำลังมองหาโทรศัพท์มือถือสุดคุ้ม สเปคอึดกล้องงามๆ ก็เตรียมรอลุ้นกันได้นะครับ สำหรับตัว Huawei วาย เจ็ด เอ เพราะโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เนี่ยเตรียมเปิดตัวในบ้านเราเป็นที่เรียบร้อยในอีกไม่นานนี้นะครับ เปิดตัวเมื่อไหร่มาอัปเดตแน่นอนครับ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรามาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆลุยดีและครั้งนี้เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage และผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย